สวัสดีค่ะนะคะวันนี้เรามาพบกับ kroonan นะคะวันนี้ kroonan จะ พาทุกท่านนะคะไปเรียนรู้เรื่องของการ พิมพ์งาน โดยการใช้เสียงนะคะใช้เสียงพูดของเราเองเนี่ยนะคะท่านอาจจะไม่รู้ว่านะคะเราสามารถที่จะ อ่านข้อความแล้วก็พิมพ์งานได้โดยเสียงของเรานะคะมันก็จะคล้ายๆกับเวลาเรา พูดในไลน์อะไรอย่างเงี้ยนะคะโดยที่เราไม่ต้องพิมพ์นะสะดวกมากเลยอ่ะเราไปดูกันเลยนะคะว่ามีขั้นตอนทำยังไงนะคะ เข้าไปใน Google นะคะแล้วก็แท็บใหม่ขึ้นมาเลยนะแล้วพิมพ์คำว่า Doc new นะคะ Doc new doc นะ Doc new แบบนี้นะคะ อ่ะนะคะ แล้วก็กด enter ปึ้งเข้าไป อ่ะนะคะก็คือ เนี่ยมันจะล็อกอินเข้ามาใน Google เลยนะคะก็คือ Google Doc Google Doc นั่นเองเนาะ ถ้าใคร ทำงานที่เกี่ยวกับ Google ก็จะทราบว่าเราใช้ Google Doc ในการพิมพ์งานได้นะคะเป็น Word นะคะเซฟงานเซฟอะไรไว้ในนี้ได้นะคะอ่ะทีนี้ ทำยังไงนะคะเมื่อเข้ามาใน Google Doc นะคะให้ไปที่เครื่องมือนะคะเมนูเครื่องมือ อยู่ตรงนี้ อ่า คลิกเมนูเครื่องมือแล้วเลือกเห็นไหม ว่ามีอะไรเนี่ยนะเนี่ย มีคำว่า พิมพ์ด้วยเสียงหรือถ้าใช้แป้นพิมพ์นะกดคีย์บอร์ดก็คือ Control ค้างไว้กด Shift กด S นะคะพร้อมกันก็จะสามารถเข้ามาสู่ณจุดนี้ได้ อ่ะนะคะครู กดปึ๊บ นี่ นะคะ มันจะมีรูปไมโครโฟนขึ้นมาตรงนี้ เห็นไหม อ่า นะแล้วก็ให้เปลี่ยนภาษานะคะมีภาษาไทย เนี่ยภาษาไทยภาษาอะไรนะแต่ส่วนใหญ่เราก็พิมพ์ภาษาไทยเนาะ ทีนี้ คลิกเพื่อพูดอ่ะ ตัวอย่างนะคะครูจะเริ่มทำเลยแล้วกัน ถ้าเราจะพิมพ์อะไรสมมติว่าเรามีงานแล้วแล้วเราก็อ่านเอานะคะก็จะง่ายมาก ดูนะคะ อ่าครูคลิกแล้วกัน คลิกปุ๊บ ขอขอบคุณ ทุกท่าน ที่ติดตาม ช่อง kroonan อ่ะพอพูดเสร็จก็กดนะคะ แล้วก็บรรทัดใหม่ แล้วก็พูดต่อ กำลังใจ ของทุกท่าน ทำให้ kroonan มีพลัง ที่จะสร้างสรรค์ ผลงาน กด Enter นะคะเพื่อที่จะบรรทัดใหม่ อ่ะพูดต่อ ออกมาให้ทุกท่าน ที่กำลังติดตาม เกิดประโยชน์ ให้ได้มากที่สุด กดเห็นไหมคะ อ่าถ้าเรามีงานเราก็พูดได้เลยนะคะส่วนตรงไหนถ้าเราอ่านไม่ชัดเนี่ย นะมันก็จะพิมพ์ผิดเราก็ไปแก้ไขได้นะตัวอย่างเช่น เมื่อกี้ครูอ่าน แล้ว อาจจะเสียงเพี้ยนนะคะก็จะ มีผิดพลาดก็กลับไปแก้ไขนะคะก็ทำให้มันถูกนะคะแต่ถ้าเราพูดไปเลยปึ๊บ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  มันจะยาวไปเลยนะคะ อ่าถ้าเราเว้นวรรคเราก็หยุดเงี้ยแล้วก็เคาะแล้วค่อยพูดนะคะ นะคะ อ่ะ เราลองต่อนะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า คลิปนี้ จะเป็นประโยชน์กับท่าน ขอบคุณมากนะคะ kroonan เรียบร้อยนะคะเสร็จเรียบร้อยนะคะง่ายไหม นะ อ่ะเป็นยังไงบ้างคะ ง่ายไหม นะ ก็ถ้าคุณครูหรือท่านใดที่จะเอาไป ปรับนวัตกรรมนี้ไปใช้ในการเรียนการสอนก็ได้นะคะตัวอย่างเช่นอีกหนึ่งตัวอย่างเนาะอ่ะ การจัดการเรียนการสอน ในรูปแบบออนไลน์ และนวัตกรรมการสอน ครั้งนี้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะเป็นประโยชน์กับท่าน ไม่มากก็น้อย ขอขอบคุณทุกท่าน ที่ติดตาม จนจบคลิป ขอบคุณค่ะ โอเค เรียบร้อย เห็นไหมคะ เราก็มาปรับแต่งได้นะคะ ตามปกติเหมือนเราพิมพ์งานนะคะ หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ แล้วครูคิดว่ามันง่ายแล้วก็สะดวกสบายมากนะคะ ครูก็เริ่มใช้งาน อ่า Doc นะคะเป็น Doc แล้วบางส่วน แล้วก็ใช้ในการสอนเด็กก็ รวดเร็ว แล้วถือว่าเป็นนวัตกรรมที่รองรับ กับหลายๆท่านที่กำลังมีปัญหาเรื่องของการพิมพ์นะคะ ลองลองไปใช้ดูนะ ใช้ง่ายๆนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามจนจบคลิป สวัสดีค่ะ